คุณเคยสงสัยไหมครับทำไมคนเยอรมันทำงานน้อยกว่า แต่กลับประสบความสำเร็จมากกว่า พวกเขาพักมากกว่าเราถึง 3 เท่า แต่ผลงานกลับดีกว่า 1.5 เท่า และถ้าเราผสมความคิดแบบเยอรมันเข้ากับหัวใจแบบญี่ปุ่นล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ผมอยากชวนคุณมาดูแนวคิดจากหนังสือ คิดแบบเยอรมันทำแบบญี่ปุ่น หนังสือที่กำลังถูกพูดถึงในหมู่คนทำงานทั่วเอเชีย และมันอาจเปลี่ยนวิธีคิดของคุณเกี่ยวกับการทำงานไปตลอดกาลผู้เขียนคือชิงกิ นิชิมุระ ผู้บริหารญี่ปุ่นที่ใช้ชีวิตและทำงานในยุโรปมากกว่า 30 ปี เขาเห็นด้วยตาตัวเองว่าคนเยอรมันไม่ได้ทำงานเยอะกว่าเรา แต่คิดก่อนทำและทำอย่างมีระบบ พวกเขาให้ความสำคัญกับการจัดลำดับสิ่งสำคัญ และมองว่าการพักผ่อนคือส่วนหนึ่งของประสิทธิภาพ พอหมดเวลาเลิกงาน พวกเขาก็เลิกจริง ๆ เพื่อให้วันพรุ่งนี้สามารถเริ่มต้นได้ด้วยพลังเต็มร้อย ส่วนคนญี่ปุ่น ซึ่งนิชิมุระเติบโตมาในวัฒนธรรมนั้น กลับเชื่อในหัวใจของการทุ่มเท พวกเขาทำงานด้วยความอดทน มุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆสองวัฒนธรรมนี้ดูเหมือนจะตรงกันข้าม แต่เมื่อรวมกันมันกลายเป็นสูตรลับแห่งความสมดุลระหว่าง ระบบแบบเยอรมัน และหัวใจแบบญี่ปุ่น เยอรมันสอนให้เราทำงานอย่างชาญฉลาด ญี่ปุ่นสอนให้เราทำงานด้วยหัวใจ และเมื่อสองสิ่งนี้มารวมกัน เราจะได้ทั้งประสิทธิภาพและความหมายของชีวิตไปพร้อมกันครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่คู่มือการทำงาน แต่มันคือปรัชญาการใช้ชีวิตที่บอกว่า ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องแลกกับความเหนื่อย และความสุขไม่จำเป็นต้องหายไป พร้อมกับความก้าวหน้า เพราะถ้าคุณปรับแค่ทีละนิดในทุกวัน จากระบบของเยอรมันบวกหัวใจของญี่ปุ่น ชีวิตคุณจะค่อยๆ เปลี่ยนโดยไม่ต้องฝืนเลยครับ ตอนนี้หนังสือคิดแบบเยอรมันทำแบบญี่ปุ่น มีฉบับแปลไทยแล้ว โดยสำนักพิมพ์บิงโก อ่านง่าย แต่ได้มุมมองใหม่ที่ลึกซึ้งมาก และถ้าคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าเหนื่อยแต่ไม่ก้าวหน้า หรือขยันแต่ไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง นี่คือหนังสือที่คุณควรอ่านที่สุดในปีนี้ เพราะมันจะทำให้คุณเข้าใจว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้โดยไม่สูญเสียความสุข และสามารถทำงานอย่างมีระบบได้ โดยไม่ทิ้งหัวใจที่รักในสิ่งที่ทำครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้ที่